เออ <coughs> เรามีอะไรข้องใจอยากจะถามหมวยแอมนะครับ
อะไร
เออ สงสัยมานานแล้วนี่เออ
ว่า
มันเป็นเรื่องคับแค้นคับใจอยู่เราอยู่
ว่า
เออ ขอเงินสิบห้าบาททำไมมันขอยากแท้ครับ
แค่เท่าไหร่เราก็โอนให้
โอ้โห กว่าสิโอนให้ครับ ถามแล้วถามอีกเอาไปทำอะไร เออ ใช้อะไรไปทำอะไรถามสอบมันแบบหรือว่าขอเป็นพันเป็นหมื่นแค่สิบห้าบาทเอาไปกินน้ำลำไยก็ไม่ได้เลย
ได้ก็แค่ถามว่าไปทำอะไร
เหรอ
ใช่
โอ้โหมันก็จะเกินนะด็อกเตอร์ โอ้
ถามไม่ได้หรอ
ได้ได้แต่ ไม่ถามก็ได้นะ <laughs> ไม่ถามจะดีกว่านะ
ทำไมอ่ะ
ว่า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 
ก็แค่อยากรู้เฉย
เออเออเห็นดูกางเกงนี่
ทำไม
ดูกางเกงอะไรดิ ให้ต้องให้สอนในการซักผ้าครับ
ทำไมอ่ะ
ต้องให้สอนในการซักผ้าทำไมมันเป็นคราบแบบนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
นะเหมือนมันล้างไม่ออกเลย
เห็นอย่างนี้ใช่ปะ
เออ
เห็นมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เออเราซักใช่ไหม
เออ
เธอก็ต้องไปซักเองกี้ของเธอกินอ่ะ
เออ
เราก็ไม่บ่นให้เธอเลยเรายังเก็บให้เลย
เหรอ
ลองย้อนกลับไปดูหน้าคลิป
เออ เออ
เออเนี่ยใครกิน นี่ใครกิน
เรา
ล้าง อืม
เออ
เก็บ
เออ
อืมฉะนั้นช่วยกัน
เออ
อืม
ไม่มันเป็นข้าวไง
ก็ไม่ได้ว่าก็ไปซักเองเห็นไหม
เหรอ เห็นเห็น
ซักเอง
อ๋อ
เออ
เออ
อย่างมันก็มีข้อผิดพลาด ถ้าเราเห็นพลาด
อ๋อ เออ
เห็นใช่ไหม
เห็นครับเห็น
ไปซักเอง
ครับ
จบตากเอง
ครับ
โอเค
อืม
มีอะไรอีกไหม
แล้วเงินนะเงิน
ทำไม
เงินให้สิบห้าบาทนี่ต้องให้ทุกวันเลยไหมไม่ต้องขอได้ไหม
ได้
เออวันละสิบห้าบาทไม่ต้องขอนะ
อืม ได้
วันนี้มันลดลงจากยี่สิบเหลือสิบห้าเลยนะนี่
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
ก็เธอขอสิบห้าเอง
เออ เออตื่นเช้ามาก็เอาให้เลยประมาณนี้นะ
ได้
เออ
อืม
ได้แน่นะ
ได้
เออ โอเคไหม
อืมอะไรอีก
ไม่มีอะไร <laughs> แล้วจานเมื่อไหร่จะล้างเนี่ย
หน้าที่ใคร
<laughs> แล้วจานเมื่อไหร่จะล้างทำไม
แอมทำกับข้าวเธอก็ต้องเป็นคนล้างจะให้แอมทำแล้วก็ล้างแอมก็เหนื่อยแบ่งกัน
เหรอ เหรอ อ๋อ
อืม
อืม
ผ้าแล้วก็ซักเธอก็ตาก
เหรอ
อืม
แต่มันซักไม่สะอาดเนี่ยแก้ไขไหม
เธอก็ซักไง
เหรอ
อืม
อ๋อข้างหลังมันทำไมเป็นอย่างนั้น <laughs> ข้างหลัง
เราบอกให้เธอติดเธอก็ไม่ติด
เหรอ
อืม
อ๋อวางสั้นวะ
อืม
สรุปแล้ว โอเคนะตื่นเช้ามาอย่าให้ขอนะเงินนะ
อืม
ยื่นให้เลยนะ กว่าจะได้กินน้ำรอตั้งนานจนมันจนมันหมดอะแทบจะหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ยเขามาขายน้ำลำไยเนี่ย
อืม เซ็นไม่ได้เหรอ
เซ็นไม่ได้แต่คนคิวเขาต่อเยอะไงเขาขายดีจัดนะ
อื
เออ
ม
มันเกือบไม่ได้กินเมื่อกี้เนี่ยขวดท้ายเราต้องถือมาแล้วเราต้องแอบเอาไปซ่อนไว้ข้างหลังอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวคนอื่นมาเอาไปก่อนเพราะเขามีเงินไง
อ๋อตัวเองไม่มีตังค์
เราไม่มีเงินไม่มี
อ๋อก็เลยก็เลยถ่ายคลิปประท้วงว่าทีหลังต้องเอาเงินให้เลยไม่ต้องขอ
เออ ถูกเข้าใจนะยี่สิบบาทนี่ต้องให้เลยไม่ต้องขอไหม
อ๋อ อืม อืม
ไม่ต้องขอกว่าจะติดต่อกันได้สิบห้าบาทกว่าจะได้กิน โอเคนะ
ก็เราทำงานไง
โอเคเข้าใจรู้เรื่อง จุ๊บๆนะโอเคนะ
ซื้อน้ำแข็งให้หมาก่อน
ฮะ
ซื้อน้ำแข็งให้หมา
ไหนเงิน
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทก็เงินเหมือนกันไหมโอ้เนาะพี่น้องเอ้ย ต้องขอทุกบาททุกสตางค์ดีเลยธรรมดาเนาะเขาเขาใหญ่เนาะ เออโอเค
ดูนี่ของเก็บไม่เก็บเลย
เออ เออเอาละเอาละอย่าจมมานี่ เงินเหรียญอีกแล้วครับว่ามีแต่เงินเหรียญ <laughs> เพิ่งต้นเดือนนั่นนี่
ทำไมอ่ะ เงินเหรียญก็เงินเหมือนกัน
อ๋อแมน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 มาเถียงมาเถียง
อืม จ่ายเงินเหรียญเขาสิบรับจี
ครบป่ะนี่
ครบ
โอเค
ครบแล้วห้ามเลิก
โอเคจัดไป